จะมาเล่า story ให้ฟัง
คล้ายๆกับลัดดาแลนด์
ละกัน เรื่อง
ตอนแรกปูมาแบบน่ากลัวใช่ปะ
ชุด ที่มาของ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือ
กล้วยหอมจอมซนบี
เหมือน
หนึ่ง กับบี
ในโลก
สอง
ที่
คือ
ความน่ากลัวในโลก
ตอนแรกอะหนูอะ
แล้วก็ชางไฮวิ่งร้องไห้
จะแต่งเป็นกล้วยหอมจอมซนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าหนูอะจะเป็น
หนัก
บี หนึ่ง เพราะตอนนั้นนะไม่เหมือนไม่ได้ชวนใครแบบว่า มาแต่งด้วยอะไร feel feel นั้น แต่ว่าวันที่อืมน่าจะ ตั้งแต่ตอนซ้อม Circle Jam มั้งเหมือนทุกคนเขาก็แบบ เบรกกัน แล้วก็มานั่งคุยกันว่า เออ ใครจะใครแต่งเป็นอะไรบ้าง หนูก็ถาม เอ้ย น้องวีเป็นอะไร น้องฮูเป็นอะไร feel feel นั้น แล้วก็น้องก็ถามหนูว่า เออ หนูแต่งเป็นอะไร หนูก็บอก อ๋อ พี่แต่งเป็น กล้วยหอมจอมซน บี หนึ่ง แล้วเหมือนน้องวีก็ถาม อ้าว แล้ว บี สอง ล่ะ อะไรเงี้ย บอก อ๋อ ไม่มีอ่ะ แบบว่าอยู่แบบแต่งคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วเหมือนน้องปายาเขาก็แบบ เอ้ย แบบงั้นเดี๋ยวหนูแบบว่าแต่งกับพี่ละกัน เดี๋ยวเป็น บี สอง ให้อะไรเงี้ย แล้วก็อุ้ย ได้ได้แบบสบายมาก เพราะว่า เออ พอมันเป็นสองคนมันก็จะน่ารักน่าดูเลยใช่ไหม ก็เลยโอเคได้เลย แล้วพอทีนี้เสร็จปุ๊บ ตอนที่จะไปอันนั้นก็เหมือนหาน้องหาชุดหาอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องก็ทักมาถามว่าหนูอะจะเป็น บี หนึ่ง หรือจะเป็น บี สอง ในใจตอนแรกอะน้องก็พูดมาเลย น้องจะเป็น บี สอง แล้วหนูก็รู้สึกว่า หนูอะชอบเลขสองมากกว่าเลขหนึ่ง หนูก็เลยโอเค แต่พี่น้องโฮขอเป็น บี สอง ได้ไหม <laughs> แต่ว่าแล้วน้องก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวปายาเป็น บี หนึ่ง ให้ ก็เลยเป็นที่มาของ บี หนึ่ง กับ บี สอง แต่ว่า เออคุณกล้วยตากเนี่ย คือฟอร์ไม่รู้มาก่อนว่าน้องอะเพราะเราถ่าย photo set แยกใช่ไหมเราก็จะไม่รู้ แต่ว่าเมื่อวันนั้นน้องปายาส่งรูปมาว่า พี่ฟอร์แบบเรามีพ่อกล้วยแล้วนะ <laughs> แล้วก็ถ่ายรูปกับ จีจี้มาให้แล้วก็อู้เขาเป็นพ่อเราเหรอเนี่ย แล้วเราก็เออมาแบบเจอกันตอนนั้นก็กลายเป็นว่ามีสามกล้วยในหนึ่งงานนี้ก็เลยเอ้ยน่ารักมากเลยแล้ว แล้วก็ได้เป่ายิงฉุบกับพ่อกล้วยกล้วยตากอีกก็เลยโอ้โหสุดยอดสุดยอดมากจริงนั่นแหละคือแบบ สนุกแบบว่า costume ก็แล้วหนูก็ซื้อชุดมาไว้ด้วยนะ <laughs> แบบว่าทูช็อตก็อาจจะมีได้ใส่ สักรอบหนึ่ง ใช่แล้ว <laughs>
พอมันเริ่มมันเมินๆก็เลย เหมือนไป
จะเอารูปเบบี้กล้วยเหรอ อืม จริงๆเหมือนไม่ค่อยได้ถ่ายเลยแฮะวันจริงอ่ะ เพราะว่า แบบ
มา เอออ๋อเหรอได้บัตร
ไม่ได้ถ่ายแฮะ เหมือนแบบถ่ายเดียว แต่ว่าเดี๋ยวลองไปรื้อตอนรูปที่ถ่ายใน photo set ให้ละกัน
ก่อนที่แบบบัตรจีบบัตรโกด
โอเค อะไรคะ
ที่ทาง
<laughs> ปลากล้วยปลากล้วยตากตึงจัดจริง
มาให้ เป็น
แล้วคือแบบว่าหนูก็ได้คือเลขติดกับน้องจีจี้ใช่ไหม แล้วเราก็เลยแบบจะได้คุยกัน
ไหม
เยอะๆ แล้วหนูก็แบบ
ก็อาจจะกินเขา
ทำไมจีจี้ตลกขนาดนั้น
ก็มีคนเรียกร้องเรามาให้แต่ว่าถ้าสมมติว่า
ตลกแบบตลกธรรมชาติ ภูมิใจไหมอากาศดีติดสี่คนเลย
คนแบบว่า
โอ้ คือ ดีใจมาก คือ
ชื่อเซน
เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังแล้วกันนะทีละอย่างก็
เฮ้ย
ตั้งแต่รอบฟอร์ที่ได้เป่ากับน้องอีฟเลย เหมือนตอนแรกเราก็เล่าให้ฟังว่า เออแบบ
กึ่งกึ่งก็ไม่ได้ชอบ
น้องแบบเป็นไงเครียดไหมอะไรเงี้ยแบบอยากได้หรือเปล่าเราก็ถามแล้วเขาบอกไม่พี่แบบหนู
คนจะดู
joy joy feel feel เออหนูก็เออพี่ก็ feel feel เหมือนกัน
เราเรื่องนี้เรารอดูก็คือ
ก็เลยแบบโอเคงั้นแบบว่า ปล่อยให้โชคชะตามันเป็นไปตามแบบธรรมชาติของมันอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าโอเคโอเค
ที่มา
ก็ขึ้นไปเป่า คือปีนี้ต่างจากปีที่แล้วก็คือเหมือน
เรา
ปีที่แล้วอะหนูเครียดมากหนูเครียดแบบ
ใช่ แต่ว่า
เครียดมากจริงแบบ
ได้อย่างเดียวนะ
ต้องได้ต้องได้ต้องได้เออแต่มันไม่ได้แต่ว่าเหมือนปีนี้ใช่ไหม
ที่อื่นไม่ได้
หนูก่อนที่หนูจะขึ้นน่ะหนูก็เห็นตรงหน้าโพเดียมแหละ
ว่าถ้าสมมติเรา
แล้วหนูก็รู้สึกว่า
ถ้าสมมติคนที่ยังไม่ได้ดูแล้วแบบว่าเออ
อู้ เรามา enjoy กันนะ moment ตอนนี้ดีกว่าตอนที่มันกำลังจะเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วมันจะเกิดอะไรก็ปล่อยให้มันเป็นปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเครียดน้อยกว่า <laughs> ปีที่แล้วมากๆแล้วความรู้สึกแบบที่เป่าโป๊ะไปแล้วหนูชนะครั้งแรกอะหนูรู้สึกแบบ <gasps> กลิ่นอายของ
การทำแบบนั้นคนอาจจะไม่ได้บอกว่ามัน แต่เรารู้สึก
การชนะมันเป็นอย่างนี้นี่เองแบบเราเพิ่งเคยได้ริมรสครั้งแรก
ยี่สิบบวก
ครั้งนี้แล้วเราก็แบบ <gasps> หนูชนะจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแต่เราแบบไม่ได้คาดหวังเลยนะแล้วเราก็เชื่อมาโดยตลอดว่า เราไม่ติดแน่นอนเพราะว่าเราเป็นคนบาปอะแกแค่ไปว่าแล้วก็ไม่น่าได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอจริงๆเออมันได้รอบนึงแล้วใช่ไหม เหมือนตอนนั้นก็เบรกไปก่อนก่อนที่จะเป่ารอชิงเข้าเซมใช่ไหม
ยี่สิบบวก
เหมือนตอนนั้นอะเราก็คุยกับแองเจิลว่ามันเจมันก็พูดว่า
ว้าย
อะไรนะ
ว้าย
โหพี่แต่ว่า อีกรอบเดียวมันก็ มันก็ถึงที่ที่มันอยากได้แล้วไม่ได้เป็นเซลล์แล้วอะไรเงี้ย
แล้วกลับมารอแล้วก็สนุก
เออแบบ เออมาแบบมาลุ้นไปด้วยกันนะอะไร feel feel นั้นเออแต่พอทีนี้เสร็จเรา เข้าไปเจอกับพ่อกล้วยไงเออ <laughs> ตัวตึงแชมป์ปีที่แล้วโหตอนนั้นเราแบบว้าวซึ่งดวงเขาแข็งจริงไม่เป็นไรถือว่าลูกจะขอเสียสละให้พ่อได้พ่อได้ไปทำหน้าที่ตรงนั้น
ก็
เก่งมากค่ะพ่อกล้วย <laughs> แล้วพอทีนี้เสร็จเราก็เห็นว่าเพื่อนเราทุกคนแบบ
เรา
ติดเข้าไปทุกคนเลยเว้ยทุกคนแบบทุกคนเลยเราก็เลยรู้สึกแบบ โหดีใจมากๆมากๆแบบมากๆจริงๆคือเหมือนก่อนหน้านั้นน่ะ ก็เคยมีพูดพูดเล่นๆกันว่า ถ้า
จริงเหรอสี่สิบห้าเลยเหรอ
ไม่ติด ก็ไม่อยากติดด้วยกันทั้งหมดใช่ไหมแต่ถ้าติด แค่อยากติดด้วยกันทั้งหมด แต่ว่าพอปีนี้เสร็จเออมันเป็นหนูคนเดียวที่หนูไม่ติดใช่ไหมแต่หนูไม่เสียใจเลยทุกคนไม่เสียใจแบบไม่เสียใจเลยอะเพราะว่า เพื่อนเราได้รับโอกาสที่มันดีมากๆอะแองเจิลได้เป็น center นีนี่น้อง นีนี่น้องมีนได้เป็นเซมาสึเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเรายินดีกับตรงนั้นมากๆเราก็เลยจะพูดกับเพื่อนไปแล้วว่าเราจะเปลี่ยนหน้าที่จากเราเป็น member เดี๋ยว วันถ่ายแล้วเดี๋ยวเราจะไปเป็น เอ อาร์ ให้เราจะ makeup artist นักซับนักอะไรแห่งประเทศไทยฉันจะเป็นคนไปดูแลพวกเขาเองใช่ก็เลยแบบว่าดีใจมากแล้วก็ถึงณ moment ที่แบบ เหมือนแองเจิลมันจะเป่าแบบ เป่า เป่าชิงแล้วอะ คือในใจอะรู้สึกว่า โหเราต้องทำยังไงก็ได้อะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้า
นี่ไงเวที
พระ หรืออะไรก็ได้ที่เรามองไม่เห็นที่สามารถช่วยเพื่อนเราให้เพื่อนเราแบบ ไปเป็น center ให้ได้อะ ยกมือไหว้มองเพดานเลย
อ๋อเห็นแล้วสวย
ได้โปรดเถอะครับได้โปรดเถอะถ้าสมมติว่าเพื่อนน้องฟอร์แองเจิลได้เป็น center ปุ๊บ หนูจะแจกเงิน ให้แองเจิลให้มันไปเลยหมื่นหนึ่งโอ้โห คือเหมือนตอนนั้นมันแบบ ทุกคนเข้าใจคำว่า ชั่ววูบอะเออ <laughs> ถามว่าถามว่าเงินหมื่นหนึ่งเนี่ย จะมาจากไหน <laughs> แล้วพอมันได้จริงอะคือตอนนั้นมันดีใจมากทุกคนแบบ คือหนูร้องไห้แบบร้องไห้แบบชอหอเลยอะทุกคนคือร้องไห้แบบร้องไห้แบบ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอทีนี้เสร็จก็มาคิดทีหลังอุ้ยตายแล้ว เอ๊ะ แล้วหมื่นหนึ่งนี่ยังไงวะเนี่ย <laughs> แล้วก็เลยอ่ะเพื่อนได้สมปรารถนาเพราะฉะนั้นปีนี้มันจะเป็นปีของเพื่อนเอาไปเลยถือว่าเออเป็นของขวัญวันเกิด ย้อนหลังอย่าง ยิ่งใหญ่ละกันเป็นของขวัญเอาจริงน่าจะเป็นของขวัญวันเกิดที่แพงที่สุดที่เคยซื้อให้จริงๆแหละ อืมใช่ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร ในฐานะที่เพื่อนเราจะเป็น center แล้วก็เป็น feel แบบ ก็ดีกว่าไปให้ ให้คนอื่นเออก็ให้ให้เพื่อนเราอะไรเงี้ยใช่อย่างงี้ก็ฝากด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> อดวิ่งแก้บนให้เลยแต่ค่ะพี่แพบ <laughs> ชิลมากค่ะเพราะฉะนั้นน้องฟอก็ไม่ต้องไปโดดบันจี้จัมป์เหมือนกัน <laughs> เป็นชั่ววูบที่หนักอยู่ใช่ก็เลยคิดว่าเออ เดี๋ยวถามเจ้าตัวก่อนเอ้ยมีบัตรผ่อนไหมเลย <laughs> หยอกเล่นก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ให้ เดี๋ยวคือตอนแรกว่าจะโอนให้เลยแต่เหมือนพี่สตาร์ว่าพี่อาเขาก็บอกว่าไปทำป้ายกิตติมศักดิ์แบบป้ายประกาศรางวัลมาก่อนอะไรอย่างงี้ ช็อตจริงชิงจริงใจมันจะหลุดออกมาจากข้างนอกเลยอะน้องพอแบบ <gasps> ตื่นเต้นมากแล้วคือแบบ คือเราไม่คิดเลยว่าจังเก้นควีนปีนี้คือคนที่อยู่กับเราในทุกๆวันนะเราแบบ <sniffs> แล้วเพื่อนเราทุกคนอะได้ไปอยู่ในเซมาเสือเราแบบอ๋อแล้วปีนี้แบบซีเจมเยอะมากแล้วแถมซีเจมได้เป็น center เลยแบบ <sighs> จงเจริญ แต่ก็ดีใจกับทุกๆคนนะคะแบบว่าที่เป็นเซมบัสึเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทุกคนเก่งมากเลย ทุกคนดวงแน่มาก <laughs> รอชมป้าย <laughs> ได้ค่ะ <laughs> ก็เลยบอกมันไปว่าเออหมื่นนึงเนี่ยก็ของขวัญวันเกิดหรือจะไปซื้อสลากก็ได้นะหมื่นนึงเออถ้าถูกก็มาแบ่งพี่ด้วย <laughs> เดี๋ยวให้ยืมกล้องไปถ่ายเออเดี๋ยวไปเป็น
ถ้ามันมาเล่าให้ฟัง กระซิบบอกกัน
ให้แองเจิล
เสียตัวพี่ก็รู้
<laughs> ผ่อนผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือน <laughs> เดือนละพัน เป็นหนี้ชีวิตเพื่อน
นั่นแหละทุกคนวันนี้เราแค่แบบว่ามาเมามอย
ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องฟอจะพาแองเจิลไปซื้อสลากกินแบ่งแน่นอน แต่ปีนี้ ซี เจ มาแรง ใช่ ปีของเคียวมินก็ถือซะว่าเป็นปีที่วงเราได้เติบโตมากขึ้นละกันค่ะ เด็กๆทุกคนได้โอกาสมากขึ้น
เกต
ได้ทำในสิ่งที่ น้องๆอยากทำมากขึ้นแบบน้องมิวอย่างเงี้ยพอเหมือนแบบเขารู้ว่าตัวเองกลับมาติดเซฟเขาก็ดีใจมากๆ น้องมีนแบบทุกๆคนอะไรเงี้ยรวมถึงคนอื่นๆที่ ได้เหมือนกันที่แบบอาจจะไม่ได้มีโอกาสแบบเยอะเท่าคนอื่นๆอะไรเงี้ยอืม ทำไมถึงเป็น บี หนึ่ง กับ บี สอง อ๋อ ถามว่านัดกันไหมเหรอ นัด นัดกัน
เกือบจะหมด
จริงๆแบบว่า
รอบแล้ว
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ คือตอนแรกอะหนูอะตั้งใจที่จะเป็นกล้วยหอมจอมซนอยู่แล้ว แต่เหมือนน้องเปน่าจะเป็น
ไม่ไม่ทำอะไร
เป็น เป็นเหมือนจะกระจกวิเศษหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เออ เหมือนน้องไม่ได้เป็น แล้วพอทีนี้เสร็จแล้วก็คุยเล่นกัน ตอนนั้นซ้อม Circle Jam แล้วก็มีหลายคน ก็เลยเป็น feel แบบว่า เออ ใครเป็นอะไรกันบ้าง แล้วเหมือนน้องเขาก็ถามว่า เออ แล้วพี่ฟอเป็นอะไร เป็นกล้วยหอมอะไรเงี้ย อ๋อ แล้ว แล้วไม่มีคนเป็น บี สอง หรอ แล้วเหมือนไปก็เลย โอเค อีแบบหนูอยากเป็นด้วยอะไรเงี้ย ใช่ ก็เลยแบบว่าโอเคนัดกัน แต่ว่าพอกล้วยตากแต่ไม่ได้นัด
แย่แหละ
<laughs> แต่ว่าแบบเลขติดกันก็เลยเออตลกดีเป็น moment ที่แบบน่ารัก แล้วก็
ปีสอง
แบบเหมือนพอได้มาเป็นกล้วยกับน้องใช่ไหม แล้วก็เป็นลูกของจีจีอีกทีหนึ่งก็เลยเหมือนได้คุยกันเยอะมากขึ้น
แล้วแบบ
เจ็ดญาติเจ็ดญาติ
เยอะขึ้นไหม
แต่หนึ่งหนึ่งห้าว่า บี สอง น่ารักกว่า บี หนึ่ง โอ้
ไม่กล้าเปลี่ยน
ไม่จริงค่ะ
กล้าเปลี่ยนแต่
<laughs> น้องฮอกีน้องพีคหนักมาก
ตัวเองรู้สึก
คือหนูอะคิดว่าเสียงหนูกำลังจะดีขึ้นแล้ว แต่ก็ไม่ดีขึ้นเลยเพราะว่าเมื่อวานนะน้องพีคหล่อมากจริงๆ <laughs> คือหนูแบบ คือทุกคนเข้าใจคำว่าอาการตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ปะ คือแบบหนูเดินไปบอกน้องพีคเลยนะว่า น้องพีครู้ไหมว่าพี่ฟอร์อะโหวต Best Costume ให้น้องพีคนะ แล้วพี่เขียนให้ในใบว่า โหวตให้น้องพีค บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท สุดหล่อของพี่ฟอร์จูน
แล้วมันฉันเครียด
หนูแบบ คือหนูรักน้องพีคมากอ๋อแล้วก็ทุกคนหนูมีเรื่องรบกวนคือ หนูอะ อยากได้ photo set เชิดสิงโตของน้องพีคมากๆ ใครมีแบบว่าส่งมาให้หนูได้ได้ไหมคะ เหมือนคนอื่นๆก็น่าจะอยากได้เหมือนกันแบบว่าส่งรบกวนหน่อยได้ไหมคะ หนูไหว้แล้วค่ะ